สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ จริงนางฟ้าสงสารอาจารย์ธนันนะคะ ทั้งๆที่เขาขอโทษแล้วเนี่ย โอเคก็จบกันไป คุณก็ให้อภัยกันแล้ว บางคนก็ให้อภัยไปแล้ว แต่ทีเนี้ย ทำไมอ่ะ คนบางคนมันต้องกระแนะกระแหนเขาอะนะ ในเมื่อเขาทำตามขั้นตอนแล้วเนี่ย เห็นไหมลุงถูกกระทำยังไง ธนันก็ถูกกระทำอย่างนั้นน่ะ อาจารย์ธนันน่ะ เหมือนกัน พอกระทำเขาเสร็จก็มานั่งกระแนะกระแหนเขา มันใช้ได้ไหมสำหรับลูกผู้ชายอ่ะ กูถามหน่อยสิ กูอยากจะรู้เหมือนกันว่าหัวใจพวกมึงมันเป็นอะไร โอเค ในเมื่อมึงไปแจ้งเขาแล้ว แจ้งความเขาแล้ว แต่มึงยังมานั่งกระแนะกระแหน ถามจริงเหอะ หัวใจของพวกคุณน่ะ มันทำด้วยอะไร อยากรู้ จะฆ่าเขาให้ตาย จะเอาเขาไปติดในคุก เพื่อความสะใจ เอาที่สบายใจ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคืออะไร นี่คือความคิดเห็นนะคะ FC ไปซ้ำเติมเขา ถามหน่อยที่เกิดเรื่องขึ้นมาทุกครั้งเนี่ยคืออะไร พวกคุณน่ะสร้างปัญหากันเอง มันไม่มีหรอกว่าพวกเราจะไปด่าใครก่อนไม่มีอ่ะ ถ้ามึงไม่กวนตีนจริงๆก็ไม่ด่าหรอก เอาซะตรงๆนี่แหละ ไม่มีใครเริ่ม ถ้าใครเริ่มก่อนพวกเราก็เล่นก่อนเท่านั้นเนี่ย หันไปดูดีๆว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนเรื่องเนี้ย ต่างๆนานาที่เกิดขึ้นเนี่ย เหมือนในฝั่งโน้นไม่มีผิด เริ่มก่อน พออาจารย์ธนันออกมา acting action ก็ไปด่าเขาไปว่าเขา ก็เขาเป็นคนแบบนั้นน่ะ แต่อันนี้คือโอเคมันจบไปแล้ว มีการขอโทษกันแล้วก็คือจบแล้ว แต่ทีเนี้ยออกมานั่งกระแนะกระแหน คือมันไม่ใช่ลูกผู้ชายว่ะ เอาตรงๆซะ ลูกผู้ชายเขาไม่ทำแบบนี้หรอก เดินไปตามขบวนการ ความถูกต้อง ศาลตัดสินยังไงก็ติดคุก ลงโทษ แต่ควรจะหุบปากไหมล่ะ ออกมากระแนะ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 กระแหนเขาน่ะ พวกคุณน่ะมันไม่มีความเป็นคน มันไม่มีจิตใจ เลียนแบบไอ้ฝั่งเหี้ยพวกนู้นเหมือนเลย ทำร้ายลุงพลแบบนี้แหละ ซ้ำเติม พอได้ทีแล้วซ้ำเติมเขา เหยียบเขาให้จมดิน นี่มันคือสันดานคนฝั่งนู้น แต่อย่าเอามาใช้กับฝั่งเดียวกัน หรือว่าไม่ใช่ฝั่งเดียวกัน ไม่รู้ กูยังไม่รู้เลยว่าฝั่งเดียวกับกูไหม คือไม่ใช่หรอกที่ออกมาพูดเนี่ย เห็นใจเขาบ้างเถอะ ในเมื่อเขาต่อสู้เขาก็ต่อสู้เขาไม่เคยออกมาตำหนิติเตียนเลยนะเขาก็จบไปอาจารย์นั้นไม่เคยออกมาติเตียนไม่เคยออกมาอะไรเลยในเมื่อคุณแจ้งก็แจ้งไป แต่นี่อะไรวะมาซ้ำเติมมาเหยียบเขา มากันแนะกันแหนเขาได้ทุกวี่ทุกวันคือมันเกินความเป็นคนไปอ่ะ ไอ้คนที่มัน เอาหมายมาให้กับธนันเนี่ยอาจารย์ธนันเนี่ย มันเกินอ่ะ จริง คนเราอะนะโอเคจบแล้วก็จบในเมื่อขอโทษคุณไม่รับโทษก็ไม่เป็นไรไงแต่เขาก็โอเคในเมื่อเขาผิดเขายอมรับผิดเขาก็ไปตามหมายก็แค่นั้นเองแล้วเขาก็สามารถที่จะสู้คดีต่อก็แค่นั้นจบ แต่นี่อะไรอะไปนั่งเหยียบย่ำเขาอยู่กันอยู่ได้อะอีพวกชั่ว เฮ้ย